พี่น้องมาเบิ่งแหน่ครับพุ่น ปาให้มันเฒ่า ปาให้มันแก่นะครับเนาะ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นะครับ ไม้ตัดไว้นี่เนาะครับเนาะ ไม้ตัดไว้ 10 กว่าขอนไปเลยครับ ไม้บาก แต่ว่ามันบ่ออกจักเทื่อ โอ้ย ยุงก็ยุง ยุงหลายพี่น้อง เนี่ย โอ้ย จะแม่นมาตอนเพิ่นยังหนุ่มเนาะครับเนาะ นี่ก็ได้คือกันครับ เอาไปเฮ็ด เอาไปตำ นี่ครับพี่น้อง เห็ดกระด้างเพิ่นเอิ้นเนาะ เนี่ย ถ้ามันอ่อนนี่เพิ่นสิเอิ้นเห็ดบดนะครับพี่น้องนะ ถ้ามันแห้งบัดนี้เพิ่นสิเอิ้นเห็ดกระด้างนะครับ นี่ภาษาบ้านผมเอิ้นจั่งซั้นนะครับเนาะ นะครับ เอ้า นี่ก็ได้ตำอยู่นะครับ เอาไปตำใส่ ได้กบได้ปลามา ได้กบได้ปลาได้ปูมา เฮาก็ไปตำ เฮาไปแช่น้ำนะครับ ไปแช่น้ำแล้วเฮาก็จะมาต้มนะครับเนาะ มาต้มแล้วเฮาก็มาซอยนะครับ ซอยให้มันละเอียด ก็มาตำใส่กบนะครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้แนวมาใส่เนาะ นะครับ โอ้
เพิ่นลืมกระสอบ
งามอยู่เด้อครับนี่ ยังอ่อนอยู่เด้อครับ บ่ได้แก่ปานใดเด้ แต่ว่ามันถืกหมอกถืกอันนั้นเนาะครับ น้ำฝนอันนั้นเพิ่น เดี๋ยวผมวางนี่ก่อนครับ ผมสิวางไว้นี่ก่อนเนาะ นะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาครับ เป็นเดือนจะได้มาเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง อยู่เป็นเดือนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ คือปัญหาของการเฮ็ดงานหลายอย่างเนาะนะครับ คันสิว่าเกษตรก็แม่น อีกส่วนหนึ่งก็ไปตำแหน่งอันกำนันหั่นล่ะพี่น้องนะครับ ก็เลยไปดูแลชุมชนนั่นนี่โน่นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ งานหลวงงานราษฎร์เนาะครับเนาะ นะครับ เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ผมสิเก็บวางนะครับเด้อ ผมสิเก็บของเนี่ยอ่อนๆ ให้มันมาพ้อมือมันตุ่มๆ นี่มาพี่น้องเอ้ย ผมสิฟ้อนเกี่ยวค้อนมันซะก่อนนะครับ แต่มื้อนี้ เอ้า ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาได้กินทั้ง โอ้ย นี่ครับ นี่ดอกนี่ เบิ่งแต่ผืนงามเด้อครับนี่ งาม นี่เขาเอิ้นว่ากำพืด กำพืดเนาะ กำพืดนี่ตำมันสิแซ่บนะครับ ตำนี่ โอ้ย หากบใหญ่มาใส่พี่น้องเอ้ย หากบใหญ่มาใส่ มันก็ออกอยู่เด้อครับนี่พี่น้อง เองของบ่ฮู้ซ่า ลูกชายเพิ่นดันมาไว้นี่ ตัดมาไว้ เลี้ยงเอาไว้ เพิ่นดันมาไว้นี่นะครับ ดันมาไว้หม่องนี่เนาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวมันงามหลาย นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาอ่อนซ้อนครับ โอ้ย มันจะเหนียวที่ละบาดเนาะครับเนาะ นะครับ มันจะเหนียว เพราะว่ามันเป็นเห็ดแก่แล้ว ถ้ามันอ่อนๆ นี่พี่น้องเอ้ย นะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เก็บให้มันแล้วก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ